สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมเหรียญที่ระลึกสร้างศาลากาญจนาภิเษกวัดนิเวศธรรมประวัติบางปะอิน วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุต สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2421 เพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเลียนแบบโบสถ์ฝรั่ง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอินค่ะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เรามาชมเหรียญด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังกลางเหรียญมีพระปรมาภิไธยย่อจปร ชิดขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าที่ระลึกสร้างศาลากาญจนาภิเษกวัดนิเวศธรรมประวัติบางปะอิน เบื้องล่างมีข้อความว่า 23 ตุลาคม 2537 เรามาชมเหรียญกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ลักษณะเหรียญรูปไข่ ด้านข้างเหรียญนะคะ มาชมด้านหน้าค่ะ ขนาดเหรียญสูง 3 เซนติเมตร กว้าง 2.4 เซนติเมตรนะคะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ